ครับ อันนี้ยี่ห้อแสตนดาร์ตนะครับ ตาสิงโตนะครับ นี่ครับ แสตนดาร์ต นะครับ เป็นจักรยานคานคู่นะครับ งานดิบๆแบบนี้เลยนะครับ ครับดูกระจกนะครับ กระจกสองหลังนี่ครับ นะครับ สภาพเบาะนะครับ คานคู่ นะครับแต่ละทีมนะครับ มีไฟท้ายด้วยนะครับ กระดิ่งติดมาอยู่นะครับ แต่สนิมกินหมดแล้ว